Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะขอนำเสนอตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของพระภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลที่ชาวไทยและชาวมอญให้การนับถือกันเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือพระอุปคุตนั่นเองครับ พระอุปคุตหรือพระอุปคุปเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์สำคัญองค์หนึ่งในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชและเป็นปรมาจารย์แห่งนิกายสรวาสติวาทซึ่งชื่ออุปคุตนั้นมีความหมายว่าผู้คุ้มครองรักษาพระอุปคุตเป็นพระที่นิยมนับถือของชาวอินเดียชาวมอญและชาวไทยยวนอีกทั้งยังมีอิทธิพลต่อภาคอีสานบ้านเราด้วยครับสมัยก่อนพระมอญได้นำเอาพระอุปคุตนั้นมาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในตอนที่พระองค์นั้นยังทรงผนวดอยู่แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ยังทรงกล่าวถึงความเป็นมาในพระราชนิพนธ์พระราชพิธี 12 เดือนด้วยครับ พระอุปคุตนั้นมีอิทธิฤทธิ์สามารถปราบท้าววสวัตตีได้มีเรื่องเล่าว่าประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 2 หลังพุทธปรินิพพาน ณ นครปาตลีบุตรราชเทนี ปัจจุบันคือเมืองปัตตนาในภาคใต้ของประเทศอินเดียพระเจ้าอโศกมหาราชผู้ถือครองราชสมบัติในขณะนั้นได้ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งครับและได้ฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมดที่พระองค์สร้างอย่างยิ่งใหญ่ตลอด 7 ปี 7 เดือน 7 วันแต่ถูกพญามารมาผจญท่านจึงนิมนต์พระอุปคุตไปปราบพญามารจนยอมแพ้จากนั้นพระอุปคุตจึงมีชื่อเสียงในด้านการปราบมารครับท่านมีอีกชื่อหนึ่งว่าพระบัวเข็มซึ่งในปัจจุบันมีความเชื่อในหมู่ชาวไทยยวนว่าพระบัวเข็มหรือพระอุปคุตนั้นยังมีชีวิตอยู่และในทุกวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธชาวไทยยวนจะเรียกว่าวันเป่งพุธพระอุปคุตจะนิยมออกมาบิณฑบาตในร่างเณรน้อยและจะนิยมออกมาในเวลาเที่ยงคืนด้วยครับด้วยเหตุนี้เองจึงเกิดประเพณีตักบาตรกลางคืนขึ้นนั่นเองครับพระอุปคุตนั้นบางทีมักจะถูกสับสนกับพระบัวเข็มซึ่งในตำนานของพม่ามอญล้านนาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันครับนอกจากนั้นพระอุปคุตและพระบัวเข็มเนี่ยยังมีสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันเล็กน้อยแต่ในหมู่พระเครื่องนั้นจัดว่าเป็นพระองค์เดียวกันครับซึ่ง อิทธิพลของพระอุปคุตเนี่ยเดิมแล้วมาจากชาวมอญซึ่งเข้ามาแพร่หลายในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 โดยได้นำมาถวายให้กับท่าน และในสมัยรัชกาลที่ 4 ครับ ชาวรามัญก็ได้นำมาถวายให้กับรัชกาลที่ 4 เช่นเดียวกัน ซึ่งเชื่อว่าจะมีพุทธคุณในเรื่องของลาภยศความมั่งมีขจัดอันตราย และมีอิทธิฤทธิ์ในทางขอฝนอีกด้วย ซึ่งพระอุปคุตรุ่นรวยมีกินมีใช้ไม่หมด ด้านหน้านั้นจะเป็นพระอุปคุตจกบาตร ส่วนด้านหลังจะเป็นยันบ่อน้ำทรายคำ ซึ่งยันนี้นะครับเป็นยันวิเศษที่ก่อให้เกิดความชุ่มเย็นสบายใจไม่มีอะไรมารบกวนทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย ความเชื่อผู้ที่บูชาพระอุปคุตหรือบูชาพระบัวเข็ม จะทำให้ชีวิตนั้นร่มรื่น มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่สิ้นสุด มีความร่ำรวยอย่างรวดเร็ว มีกินมีใช้ การงานกิจการเติบโตและมีความก้าวหน้า อีกทั้งผู้ที่บูชาสามารถขอพรสิ่งใดที่ดีงามก็จะได้ดังสมปรารถนาตามกำลังบุญของผู้ที่บูชาครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาพระอุปคุตท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่ออ่านรายละเอียดและดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับ หรือท่านสามารถที่จะติดต่อเราโดยตรงผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรร และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ